สวัสดีครับผมพบกับ US Firster นะครับในรายการ VLOG นะแจ๊ะนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสองเรื่องเนาะเรื่องแรกคือว่าผมจะไปกรุงเทพจะไปดูบ้านกันว่าไม่ได้อยู่มาหนึ่งปีเนี่ยบ้านจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเรื่องที่สองก็คือว่าที่ไปกรุงเทพเพราะว่าผมจะไปฉีดโมเดอร์นานะฮะฉีดวันที่สิบแปดวันนี้อยู่ที่วันที่สิบสามก็เตรียมตัวไปเก็บบงเก็บบ้านก่อนนะฮะเราก็ไปฉีดวัคซีนแล้วเราจะมาดูหลังจากที่เราฉีดวัคซีนแล้วอ่ะเออผมเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงครับโมเดอร์นาเพราะว่าผมยังไม่เคยฉีดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างนะฮะก็มีพวกเสื้อผงเสื้อผ้านะฮะที่เตรียมไปเอาไปเปลี่ยนกับที่กรุงเทพเนาะเพราะว่าที่กรุงเทพไม่ได้ใส่มาประมาณปีหนึ่งนะครับแล้วก็มี MacBook นะฮะมีบัตรประชาชนกระเป๋าตังค์อะไรพวกนี้แล้วก็พวกครีมนะครับส่วนคอมเนี่ยเออคือผมน่าจะไม่ได้เอาไปนะฮะเพราะว่าตอนเนี้ยคอมผมมันมีปัญหาก็คือแบบอยู่ดีๆมัน reboot เองตลอดนะฮะก็คงไม่ได้ stream ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมยังไม่ได้บอกลูกเพจเลยวันนี้วันอาทิตย์แล้วอะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะฮะเจอกันที่กรุงเทพครับผม
너의 머릿속을 하루 종일 돌아다녀 난 yeah. 나의 속도는 너무 빨라 너는 잡을 수가 없을걸. 네가 다른 생각 못하게 나를 잊지 못하게 머릿속을 마구 돌아다닐 거야 다닐 거야 yeah. 너는 아마 정신 못 차리고 있을걸. 하루 종일 아마 나를 잊을 수가 없을 거야. 하루 종일 전기파리채 no no 나쁜 살충제 no no 너의 머릿속을 괴롭혀줄 거야 yeah. 너의 마음속을 하루 종일 날아다녀 나 yeah. 날개 소리가 너무 커서 나를 안 볼 수가 없을걸. 네가 다른 생각 못하게 나를 잊지 못하게 머릿속을 마구 돌아다닐 거야 다닐 거야 yeah. 너는 아마 정신 못 차리고 있을걸. 하루 종일.
และเราก็เก็บบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้เก็บมาหนึ่งปีเนาะช่วยกันสามคนประมาณสามชั่วโมงยังไงนะฮะเดี๋ยวเราตัดกันไปวันที่จะฉีดวัคซีนกันเลยนะครับเดี๋ยวเจอกัน แล้ววันนี้ก็ผมจะไปฉีดวัคซีนแล้วนะฮะวันที่สิบแปดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับตอนที่ผมฉีดวัคซีนเนาะจะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แล้วกันนะฮะเจอกันครับ
โมเดอร์นาขออนุญาตแนะนำนิดนึงในตัวนี้อาจจะมีไข้ พบว่ามีไข้ได้
ครับ
อ่าแล้วก็มีเรื่องของคนรู้สึกตัวด้วยนะคะอารมณ์ด้วยดื่มน้ำเยอะๆเลยค่ะนะคะหลังกลับไปแล้วก็ถ้าสังเกตอาการนิดนึงคันเนื้อคันตัวไม่สุขสบายทานพาราได้ทุกสี่ถึงหกชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
วางไหล่สบายๆเลยค่ะโอเค
ครับ
แล้วก็อาจจะมีไข้ได้
ตัวตามปกติ อันนี้ทิ้งค่ะหนึ่งหมดได้เลยนะคะ แอลกอฮอล์นะคะเย็นๆนิดนึง
ครับ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะฮะ ก็สรุปผลเลยเนาะ วันแรกที่เราฉีดไปไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร วันที่สองเราก็รู้สึกปวดแขนหน่อยๆเนาะ ส่วนวันที่สามนะครับ เราก็แทบจะหายหมดแล้วเนาะ การปวดเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการออกกำลังกายที่เราแบบไม่เคยออกกำลังกายหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานๆแล้วมาออกแล้วก็ปวด ใครที่จะไปฉีดนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ แล้วก็เดือนหน้าเนาะผมจะมาฉีดเข็มที่สองนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สวัสดีครับ เจอกันฮะ